ว่านครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ
เกี่ยวกับงานไทยเฉลิมอวอร์ดงานไทยอวอร์ด
อ่า ก็
ไทยอวอร์ด
ดีครับ ดูเป็นกันเองดีครับ ดูยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
อืมแล้ววันนี้
แต่วันเขิน
แล้ววันนี้มาในตัวแทนของภาพยนตร์เรื่อง
<laughs> ปิดเทอมใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับ
นะเป็นไงบ้างกับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็เป็นภาพยนตร์ที่เราตั้งใจทำออกมาครับ แล้วก็ทุกคนในในทีมงานปิดเทอมใหญ่น่าจะตั้งใจทำเหมือนกันครับ แล้วก็ทุกคนก็รักหนังเรื่องนี้เหมือนกันครับ
อืมคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ของไทยเราทุกวันนี้ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าวันคิดว่าทำหนังยังไงก็คนจะมีคนแค่กลุ่มเดียวที่จะมาดูหนังนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเคยเคยลองคิดเล่นๆนะว่าสมมติว่าค่าตัวหนังหนึ่งร้อยบาทสมมติภาพยนตร์เรื่องนึงได้ร้อยล้าน คนมาดูหนังแค่เท่าไหร่พี่หนึ่งล้านคนปะ
อืม
ไม่ถึงยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเลยป่ะครับ
อืม
เพราะว่าคิดว่าอ่าจริงๆก็นั่งคุยกันนะ แล้วก็นั่งนั่งคุยกับพวกพี่ยงอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกสนุกก็เพราะว่าคิดว่า เพราะว่าว่าเรายังเหมือนกับว่า ด้วยความที่ทุกคนต่างแบบจะต้องเอาเงินเลี้ยงเลี้ยงทั้งครอบครัวและเลี้ยงตัวเองอะครับ ก็อาจจะไม่มีเวลาเสพศิลปะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ซึ่งมันคิดว่าถ้าเมื่อมันจะน่าจะความความความที่มันเป็นอาร์ตมันจะพัฒนาไปกับการดำเนินชีวิตนะครับ ก็
แสดงว่ามองว่าภาพยนตร์ทุกวันนี้ยังมีความเป็นอาร์ตมีความศิลปะของตัวเองน้อยลงกว่าที่เดิมเคย
ไม่เกี่ยวครับ
อืม
ก็ว่าก็รู้สึกว่าเวลาว่าดูหนังวันวันวันไม่แคร์ว่ามันจะเป็นหนังที่ดีหรือหนังไม่ดีครับ ก็แค่แค่รู้สึกว่าเราเราชอบหนังเรื่องนี้แล้วก็เราก็ดูครับ แล้วก็หรือว่าเราก็ไม่ได้แคร์กระแสวิจารณ์อื่นๆแล้วก็เราก็ดูครับ ก็อยากให้คนไทยเปิดใจดูหนังไทยบ้างครับ
อืมแล้วภาพยนตร์แนวไหนเป็นแนวสไตล์ของว่าน
ก็จริงๆก็ดูหมดนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยดูหนังผีเพราะกลัวครับ <laughs> กลัวผี แต่ว่าดูเรื่องแรกคือสี่แพร่งนี่แหละครับ <laughs> ใช่ก็ก็ก็ดีครับ สนุกดี
เป็นเพราะนางเอกหรือเปล่า
อ่าไม่เกี่ยว <laughs> แต่ว่าเหมือนกับว่าโดนหลอกไปดูรอบเพจเพราะว่าทุกคนบอกไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวมันก็แบบเออดูครับ <laughs> แล้วนอนไม่ได้เลย โคตรกลัว
อ่ะแล้วเนี่ยอย่างในฐานะนักแสดง
ครับ ครับ
นะภาพยนตร์เขาก็ทำมาแล้วเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการแสดงแต่ละช็อตแต่ละซีนที่จะออกมาถ่ายทอดออกมาในบนแผ่นฟิล์มเนี่ย
ครับ ก็ด้วยด้วยความที่หนังที่ถ่ายมันถ่ายฟิล์มอะครับ มันก็ทุกอย่างมันมันเป็นมันเป็นเงินนะครับ มันเป็นมูลค่ามันมีมูลค่าหมด แล้วก็เราไม่สามารถเสียได้สักนาทีอะครับ คือมันต้อง <laughs> สร้างสมาธิให้สูงครับ ซึ่งมันสมาธิสั้นมากครับมันจะโอ๊ยอะไรตลอดเวลาครับ ก็แล้วมันจะเขินเขินกล้องนะครับน้องก็ซึ่งมันก็ลำบากอยู่ครับ แต่ว่าก็ดีครับในเมื่อมันทำให้แบบพอว่าพอแบบเรารู้จักกับคำว่าการแสดงแล้ว เราทุกคนจะรักมันนะครับ
อื ค่ะ แล้วอยากจะให้เชิญชวนเกี่ยวกับเพื่อนๆนิดนึง ให้ช่วยกันรณรงค์ในการดูหนังไทยนิดนึงค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกคนเปิดใจครับเพื่อมาดูหนังไทยครับ เพราะว่า มันก็ทุกเรื่องไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นมันไม่มีอะไรที่มันเสียเวลาเปล่าครับ ก็อยากให้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบครับ แต่คนทำที่คนเขาทำออกมาเขาต้องชอบมาแล้วครับเขาถึงทำออกมาครับ
ค่ะ สุดท้ายขอฝากผลงานของว่านหน่อย อัปเดตหน่อย
ก็ตอนนี้ก็เรียนอย่างเดียวครับ แล้วก็ทำเพลงครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่เหมือนกันครับ แต่ว่าก็จะตั้งใจทำต่อไปครับ
คงจะเร็วๆนี้
คงจะเร็วๆนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ